ตอนที่ 942 จักรพรรดิเจิ้งเยียนและหลัวเฟิง เมืองแห่งความโกลาหลนั้นเงียบสงบเหมือนที่เคยเป็นมาหลายพันล้านปี นักทูตสามคนในชุดสีม่วงเดินไปตามถนน และในไม่ช้าก็มาถึงคฤหาสน์ของจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยน เขาเป็นทูตในชุดสีม่วงจากสำนักงานของคฤหาสน์เจ้าเมือง ทูตชุดม่วงมาอยู่ที่นี่ศิษย์บางคนในคฤหาสน์ของจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนรู้สึกประหลาดใจอย่างลับๆเมื่อพวกเขาเห็นทูตที่พบบ่อยที่สุดในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองคือทูตในชุดคลุมสีดำ ในขณะที่ทูตในชุดสีม่วงนั้นหายาก ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่จะมาถึงคฤหาสน์ของจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยน เร็วเข้ารีบไปรายงานอาจารย์ ทราบท่านทูตหลังจากนั้นไม่นานจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนก็ออกมาต้อนรับเขาเป็นการส่วนตัวและรออยู่นอกทางเข้าห้องนั่งเล่น นอกจากนี้เขาก็เต็มไปด้วยความสงสัย ทูตชุดสีม่วงของคฤหาสน์ของเจ้าเมืองมาพร้อมกัน3คนโดยไม่คาดฝันแม้ว่าจะมีบางอย่างผิดปกติ ทูตเหล่านี้มีไว้เพื่ออะไรกันแน่ จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยน ราชทูตในชุดสีม่วงตัวสูงที่นำหน้า กล่าวด้วยรอยยิ้ม ยินดีด้วย ขอแสดงความยินดี ทูตชุดสีม่วงอีกสองคนก็ยิ้มเช่นกัน ขอต้อนรับด้วยความยินดีที่มาที่นี่ ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่น่ายินดีแค่ไหน มาเถิดทุกคนโปรดนั่งลง จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนนำทูต ในชุดสีม่วงสามคนเข้าไปในห้องโถง และในเวลาเดียวกันก็มีศิษย์นำเหล้าองุ่นและผลไม้มาทันทีและจากนั้นก็ออกไปอย่างเชื่อฟังพวกเขารู้ด้วยว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าไปยุ่งกับเหตุการณ์สำคัญบางอย่างได้ มีเพียงสามทูตในชุดสีม่วงและจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนที่เหลืออยู่ในห้องโถง ยินดีด้วย ทูตในชุดสีม่วงตัวสูงเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และในขณะเดียวกันก็พลิกมือของเขา และกล่องโลหะก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา มันลึกลับมากจริงๆ จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนหยิบมันด้วยรอยยิ้มและเปิดฝากล่องโลหะภายในกล่องมีแผ่นหินสี่เหลี่ยมหกด้านที่แกะสลักด้วยรูปปั้นของสัตว์ร้ายเทพเจ้าที่คำรามขึ้นสู่ท้องฟ้า จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนตกตะลึงเมื่อเห็นมันจากนั้นมือของเขาก็สั่นสะท้านหยิบแผ่นศิลาหกคมอย่างสั่นสะท้าน ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงแทบจะในทันที และนิ้วของเขาสัมผัสรูปปั้นของเทพสัตว์เบาๆราวกับว่าเขากังวลว่ามันเป็นเพียงเงา เสียงของเขาสั่นสัญลักษณ์สืบทอดของเทพสัตว์ใช่แล้วมันคือสัญลักษณ์สืบทอดของเทพสัตว์ นานแค่ไหนนานแค่ไหนนานเท่าไหร่แล้วที่ข้าขอเหรียญสัตว์เทพแต่ข้าก็ทำไม่ได้จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนสั่นสะท้านไปทั้งตัวในที่สุดข้าก็มีโอกาสในที่สุดในที่สุด เขาถูกติดขัดอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายเป็นเวลานาน แม้ว่าสัตว์ร้ายพระเจ้าจะช่วยเขาได้ แต่มันก็ยากเกินไปที่จะได้มันมา ในจักรวาลทั้งหมดมีเหรียญเทพสัตว์น้อยมากท้ายที่สุดแล้วสิ่งนี้แสดงถึงมรดกที่พิเศษที่สุดของนิกายเทพเจ้าบรรพบุรุษ เผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดอาจมีเหรียญมรดกแต่ละชนิดเพียงไม่กี่ชนิด และกลุ่มชาติพันธุ์ยังคงต้องวางแผนสำหรับหลายร้อยล้านในอนาคต อัจฉริยะบุคคลผู้ไร้เทียมทานที่เกิดขึ้นใหม่ในยุคนั้นโดยปราศจากความสามารถเพียงพอจะไม่มีวันได้รับการมอบให้โดยตรง รับลำดับมรดกไม่ได้ ถ้าไม่มีเหรียญการสืบทอด ไม่มีโอกาสเขาพยายามฝ่าด่านสุดท้ายแต่จุดสุดท้ายนั้นดูเหมือนจะกีดขวางเขาเหมือนคูน้ำตามธรรมชาติ อันที่จริงขั้นตอนสุดท้ายนี้ยังสร้างปัญหาให้กับมหาอำนาจนับไม่ถ้วนในจักรวาลอีกด้วย จักรพรรดิสูงสุดและจักรพรรดินักรบจำนวนมากได้มาถึงขั้นตอนสุดท้าย แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถเป็นอัศวินจักรวาลได้ ขอบคุณเจ้าเมืองแห่งความโกลาหล เขาคุกเข่าลงทันทีด้วยท่าทางตื่นเต้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ขอบคุณสำหรับความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของท่านเจ้าเมือง ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อผ่านมรดกนี้และไปถึงระดับของอัศวินจักรวาลขั้นสูงในคราวเดียวข้าจะไม่ทำให้ท่านเจ้าเมืองผิดหวัง จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนลุกขึ้นเร็วๆ ทูตในชุดสีม่วงสูงกระโดดด้วยความตกใจและไปช่วยจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนลุกขึ้น กลุ่มชาติพันธุ์ได้มอบเหรียญมรดกของเทพเจ้าสัตว์ร้ายให้กับข้าจริงๆข้าคือเจิ้งเยี่ยน คือข้าจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ไม่ได้มาจากกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าเราแต่มาจากศิษย์ของเจ้าหลัวเฟิง ทูตในชุดสีม่วงสูงพูดซ้ำๆ จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนตกตะลึง เจ้าพูดว่า อะไรอะไร เป็นศิษย์ของเจ้าหลัวเฟิง ทูตร่างสูงในชุดสีม่วงกล่าว ข้าอยู่ในดินแดนลับสุดยอดเจ้าเมืองครั้งนี้เจ้าเมืองสั่งให้เราสามคนมามอบสิ่งนี้ให้กับเจ้าเป็นการส่วนตัว สำหรับหลัวเฟิงเขายังอยู่ในอาณาจักรลับ ทำไมเขาถึงมีคำสั่งสืบทอดเทพสัตว์ ทันใดนั้นจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนรู้สึกมีอารมณ์มากมายในหัวใจของเขา ปั่นป่วนหวั่นไหวสงสัยและวิตกกังวลและพูดอย่างลับๆว่าศิษย์ของข้าก็ฝึกฝนวิถีแห่งเทพสัตว์ด้วยเหรียญมรดกเทพสัตว์นี้เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ที่จะแลกเปลี่ยนเหรียญมรดกเทพสัตว์อีกอันกับกลุ่มชาติพันธุ์ และเขายอมรับมรดกเทพสัตว์ด้วยตัวเอง เขาจะให้ข้าได้อย่างไร ไม่ว่าอาจารย์กับศิษย์จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเพียงใด ผู้ที่แข็งแกร่งในจักรวาลจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของตนเอง หากไม่มีความสำคัญต่อตนเองหากมอบให้แก่อาจารย์ได้ก็ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพอาจารย์แล้ว จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนเจ้าได้รับสิทธิ์ที่ดีจริงๆ ข้าจะไม่อยู่อีกต่อไปข้าจะกลับไปรายงาน อูชายตัวสูงในชุดสีม่วงเห็นว่าจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนกำลังจะส่งเขา เขาจึงพูดว่า ไม่จำเป็น จากนั้นทูตที่สวมชุดสีม่วงทั้งสามก็จากไป มีเพียงจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนเท่านั้นที่รู้สึกตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ ของขวัญที่เรียกว่าหนักอึ้งและร้อนแรงเกินจะรับมือ การถือครองมรดกเทพสัตว์ที่ศิษย์ส่งมาทำให้เขารู้สึกร้อนใจเช่นกัน แม้ว่ามันจะเป็นความฝันของเขา จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนพูดไม่ออก จิตสำนึกของจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนเชื่อมโยงกับจักรวาลเสมือนจริง ก่อนอื่นเขาติดต่อหลัวเฟิงด้วยอีเมลติดต่อกัน10 ฉบับจากนั้นจึงมาที่คฤหาสน์ของหลัวเฟิงในภูเขาทันที หลัวเฟิง เข้าไปในคฤหาสน์จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนตะโกนโดยทันทีทำให้คนรับใช้และยามหลายคนในคฤหาสน์สงสัยอย่างมาก ท่านอาจารย์ หลัวเฟิงก้าวออกจากห้องโถง มากับข้าสิจักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนคว้าหลัวเฟิงและเข้าไปในห้องโถงทันทีที่อาจารย์และลูกศิษย์นั่งลงแล้ว จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนถามอย่างกระวนกระวายว่า เจ้าได้เหรียญมรดกของสัตว์เทพมาจากไหน เจ้ารู้หรือไม่ว่าลำดับการสืบทอดของเทพสัตว์มีความสำคัญต่อเจ้าเจ้ากำลังฝึกฝนวิถีแห่งเทพสัตว์ด้วย เจ้าจะละทิ้งโอกาสเช่นนี้ให้แก่อาจารย์ได้อย่างไรแม้ว่าข้าเจิ้งเยี่ยนจะต้องการมาตลอดก็ตามเพื่อรับคำสั่งสืบทอดมรดกของเทพสัตว์นี้ แต่ถ้าแลกอนาคตของศิษย์เพื่ออนาคตของข้าเอง ข้าไม่แน่ใจและหัวใจของนักรบที่แข็งแกร่งก็ไม่อาจมั่นคงได้ แม้ว่าข้าจะยอมรับมรดกข้าก็กลัวว่าข้าจะล้มเหลว ท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวล หลัวเฟิงกล่าวต่อ กลุ่มชาติพันธุ์ไม่ได้มอบให้ข้า ข้าได้รับด้วยตัวเองเจ้าได้มา จักรพรรดิเจิ้งเยียนรู้สึกประหลาดใจ ง่ายมากที่จะได้รับมา มันจะง่ายขนาดนั้นได้อย่างไรที่จะได้รับเหรียญมรดกสัตว์เทพ ท้ายที่สุดตราบเท่าที่ผู้ที่แข็งแกร่งคนอื่นๆพบมันพวกเขาจะรู้ถึงความสำคัญของมันผ่านการเจาะด้วยพลัง เป็นผลให้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ มรดกส่วนใหญ่ของเทพสัตว์ที่สืบทอดมานั้นถูกผูกขาดโดยกลุ่มชาติพันธุ์ข้าเข้าใจแล้ว หลัวเฟิงพูดซ้ำๆ ลองคิดดูสิลองคิดดูข้ามอบให้ท่านผ่านสำนักงานของปราสาท ถ้าเผ่าพันธุ์มอบให้ข้าข้าเกรงว่าเจ้าเมืองจะไม่อนุญาตให้ข้าทำเช่นนั้น จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนพยักหน้า มันสมเหตุสมผลแล้วเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าเมืองจะไม่เฝ้าดูเจ้าแม้ว่าเจ้าจะยืนกรานให้มันมาแต่เจ้าเมืองจะสั่งให้ใครสักคนส่งคำสั่งมาให้ข้าอาจารย์ใช้มันก่อนไม่ใช่เรื่องยากสำหรับศิษย์ที่จะได้รับคำสั่งสืบทอดมรดกที่มอบให้โดยกลุ่มชาติพันธุ์ หลัวเฟิงกล่าว ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเผ่าต้องให้ความสนใจ แม้แต่จักรพรรดิแห่งดาบทั้งเจ็ดก็ยังได้รับคำสั่งจากเทพแห่งสัตว์ร้าย และเขาก็ไม่เก่งเท่าเจ้าเจ้าต้องทำอย่างนั้นได้ จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนพยักหน้าแล้วขมวดคิ้ว แต่หากเจ้าอยากได้รางวัลเจ้าควรรอจนกว่าเจ้าจะกลายเป็นอมตะหมายความว่ามรดกของเจ้าถูกเลื่อนออกไปอีกนาน อาจารย์ไม่ต้องกังวล หลัวเฟิงยิ้ม อาจารย์ลืมไปข้าคือจักรพรรดิแห่งดาบธารากำลังของข้าก็เพียงพอแล้วและอาจารย์เจ้าเมืองแห่งความโกลาหลก็ได้ไปช่วยข้าสมัครรับมรดกนี้เป็นการส่วนตัว อาจารย์เจ้าเมืองแห่งความโกลาหลกล่าวว่าด้วยพรสวรรค์ของข้าและชื่อเสียงของเขาเป็นไปได้ 100% ว่าจะสำเร็จ จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนถอนหายใจและถอนหายใจ เจ้าเมืองแห่งความโกลาหลนั่นคือบุคคลที่รับผิดชอบบริษัทจักรวาลเสมือนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรา เขาผลักดันเรื่องนี้และเขาบอกว่า 100% 55 ใช้ประโยชน์จากมันในครั้งนี้จะดีมากสำหรับเจ้า เรื่องเล็กเรื่องเล็ก หลัวเฟิงก็หัวเราะเช่นกัน จักรพรรดิเจิ้งเยี่ยนพูดไม่ออกลึกลงไปในอาณาจักรแห่งความลับบรรพกาลแม่น้ำแห่งสมบัติที่ไหลเชี่ยวกรากกว้างใหญ่บนอากาศที่เต็มไปด้วยดวงดาว ในพระราชวังกลางแม่น้ำหลัวเฟิงกำลังนั่งอยู่บนยอดพระราชวังนั่งไขว่ห้างและแหงนมองแม่น้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดในความว่างเปล่า หลัวเฟิงวันนี้เป็นวันหารือที่ตกลงกันไว้ ไม่ว่าคำสั่งสืบทอดเทพสัตว์จะได้รับการอนุมัติหรือไม่ขึ้นอยู่กับวันนี้หากล้มเหลวเจ้าจะสมัครได้หลังจากที่เจ้ากลายเป็นเทพอมตะแล้วเท่านั้นเสียงดังก้องอยู่ในหู ฉันหวังว่าอย่างนั้น ฉันมั่นใจว่าอาจารย์จะทำได้ หลัวเฟิงนั่งไขว่ห้างบนหลังคาของพระราชวัง มองไปข้างหน้าอย่างเงียบๆ สถานที่แห่งมรดกดินแดนแห่งมรดกสถานที่สำคัญของวิหารบรรพบุรุษ มันน่าตื่นเต้นจริงๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมันทำให้หลัวเฟิงและคนอื่นๆเป็นกังวลแต่เขาก็รู้ว่าในขณะนี้กลุ่มของสิ่งมีชีวิตในระดับสูงสุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องของหลัวเฟิงจะทำได้สำเร็จหรือไม่และหลัวเฟิงจะทำข้อยกเว้นเป็นครั้งคราวได้หรือไม่ หลังจากเวลานาน หลัวเฟิง เสียงที่สงบดังขึ้น หลัวเฟิงหันศีรษะทันทีและยืนอยู่บนหลังคาของพระราชวังด้านหลังคือเจ้าเมืองที่ถือแท่งหินที่มีรอยด่างทำให้หัวใจของหลัวเฟิงสั่นสะท้าน ดูเหมือนว่าการสนทนาจะจบลงและมีผลแล้ว อาจารย์ หลัวเฟิงยืนขึ้นและทำความเคารพ การสนทนาจบลงแล้วเห็นได้ว่าเจ้ามีความวิตกกังวลจากสายตาของเจ้า ไม่ต้องกังวลมันเป็นข่าวดีใบสมัครได้รับการอนุมัติตัวตนของจักรพรรดิกับทาราของเจ้าคือหลัวเฟิงซึ่งทำให้พวกเขาประหลาดใจจริงๆเผ่าพันธุ์ของเราและพวกเขายังมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเจ้า แต่มันไม่ได้ต้องใช้ความพยายามมากนัก สำหรับข้า หลัวเฟิงรู้สึกดีใจมากในทันทีเขาไม่เชื่อว่าเจ้าเมืองไม่ได้ใช้ความพยายามมากเกินไปเกรงว่าเราจะคิดมากไปจริงๆ ขอบคุณท่านอาจารย์ศิษย์คนนี้ต้องฝึกอย่างหนักเพื่อให้เป็นไปตามความคาดหวังของอาจารย์และความคาดหวังของปรมาจารย์คนอื่นๆในจักรวาล หลัวเฟิงพูดซ้ำๆ ฮ่าฮ่า ตราบเท่าที่เจ้าทำตามความคาดหวังของมนุษย์ เจ้าเมืองแห่งความโกลาหลหัวเราะและกล่าวว่า คำสั่งสืบทอดมรดกของเทพสัตว์จะถูกส่งใน2 วันนี้และข้าเพิ่งส่งคำสั่งไปที่เจิ้งเยี่ยนให้เจิ้งเยี่ยนมาที่อาณาจักรลับดั้งเดิม เพื่อพบเจ้าในเวลานั้น เจ้าทั้งสองไปที่ดินแดนมรดกของนิกายศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษ ทราบแล้วท่านอาจารย์ หลัวเฟิงเต็มไปด้วยความสุข เผ่าพันธุ์มนุษย์มีประสิทธิภาพมาก ในวันที่2ทีมทูตได้ส่งเหรียญมรดกสัตว์เทพเป็นการส่วนตัว เทพสัตว์สัญลักษณ์มรดกของเทพสัตว์ หลัวเฟิงมองไปที่แผ่นโลหะหกเหลี่ยมในมือของเขา แผ่นโลหะสลักด้วยรูปของรูปปั้น เทพสัตว์ที่ดูเหมือนกิ้งก่ามีเขาเดียวขนาดยักษ์ เห็นได้ชัดว่ามันไม่ชัดเจนเท่ากับรูปปั้นที่หลัวเฟิงได้รับซึ่งยังมีกฎแห่งการหลอมรวมอยู่ด้วย มันเป็นโลหะที่วิเศษมากฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน หลัวเฟิงลูบแผ่นโลหะหกเหลี่ยมความคิดของเขาแทรกซึมเข้าไปในนั้น และข้อความก็ท่วมท้นเข้ามาในหัวของเขา มันเกือบจะเหมือนกับตอนที่เขาตรวจสอบแผ่นศิลาหกเหลี่ยมก่อนหน้านี้ และแม้แต่ตำแหน่งของจักรวาลก็ยังเหมือนเดิม จบตอนที่ 942 จักรพรรดิเจิ้งเยียนและหลัวเฟิง แปลโดย S-King